เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ข่าวที่เป็นเรื่องของไฮไลท์ประจำสัปดาห์เลยก็คือข่าวเรื่อง หมอปลา นะครับ บุกไป ถ่ายคลิป นะครับหลวงปู่แสง ทีนี้มันก็ เกิดเป็นสองกระแสกระแสหนึ่งก็เห็นด้วยกับหมอปลา อีกกระแสหนึ่ง ก็ ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของหมอปลา ทีนี้ ผมก็นั่งติดตามข่าว ไปเรื่อยๆเพื่อจะดูว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีข้อเท็จจริงที่ออกมา ว่าเป็นอย่างไร แต่ในส่วนของข้อเท็จจริงที่ออกมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มันจะออกมายังไงนะครับเพราะว่าเราก็ต้อง ดูไปเรื่อยๆ แต่มีสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผมสนใจเพื่อนในกลุ่ม Facebook เนี่ย ได้แปะ เกี่ยวกับเรื่องพระธรรมวินัยมาอันหนึ่งทำให้ผมว่าตัวนี้เนี่ย น่าจะเป็นหลักที่ทำให้เราเนี่ย คิดวิเคราะห์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังและเพื่อนๆลองดูนะครับว่าสิ่งที่ผมนำมา อ่านให้ฟังเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เขาบอกว่าสังฆาทิเศษคือประเภทของโทษ ที่เกิดจากการล่วงละเมิดสิกขาบทประเภท คุลุกาบัติที่เรียกว่าอาบัติเดี๋ยวผมจะเอาสั้นๆนะครับ ที่จริงมีหลายข้อแต่ผมเอาที่ว่าเกี่ยวข้องกับที่ว่ากำลังเป็นกระแสดราม่าอยู่ นะครับ อาบัติรุนแรงนะครับ ทั้งหมดมี13ประการแต่เอาแค่หลักๆแค่4ประการพอ 1. ทำน้ำอสุจิเคลื่อน 2. แตะต้องสัมผัสกายสตรี 3. พูดเกี้ยวพาราณสีสตรี 4. พูดจาให้สตรีบำเรอกามให้ อันนี้คืออาบัติ ทีนี้ข้อยกเว้นนะครับ ของอาบัติเนี่ย ภิกษุที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุผู้ไม่จงใจจับต้อง ไม่จงใจจับต้องเช่นอาจจะเดินไปในตลาดนัดแล้วก็โอเคไปเดินชนสุภาพสตรีเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือไม่จงใจจับต้อง 2. ภิกษุผู้จับต้องด้วยไม่มีสติเช่นอาจจะเป็นไปได้พระภิกษุกำลังเดินไปแล้วเป็นลมแล้วก็หน้ามืดก็ไปคว้าตัวผู้หญิงเข้าไว้เพื่อประคองร่างกายนี่ก็คือไม่มีสติ 3. ภิกษุผู้ไม่รู้คือไม่รู้ว่าที่ตัวจับต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอันนี้ก็น่าจะเข้ากรณีของหลวงปู่แสงเพราะว่า หลวงปู่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีญาติโยมมาแกไม่รู้หรอกจับนู่นจับนี่แกไม่รู้เพราะว่าแกเป็นอัลไซเมอร์ นะครับ 4. ภิกษุผู้ไม่ยินดีในกรณีที่ถูกหญิงมาสัมผัสถูกต้องเช่นอาจจะมีคนผู้หญิง มากลั่นแกล้งสมมติว่ามีฝ่ายพระที่ไม่ชอบด้วยกันมากลั่นแกล้งแล้วบอกให้ผู้หญิงคนนี้มาจับต้องพระรูปนี้ก็ มากอดมาอะไรพระแล้วพระก็นิ่งไม่ยินดียินร้ายเพราะว่ามันเหมือนกับถูกกลั่นแกล้งเนี้ยก็ไม่อาบัตินะครับ 5ภิกษุผู้วิกลจริต 6ภิกษุผู้มีจิตฟุ้งซ่านวิกลจริตกับจิตฟุ้งซ่านเนี่ยผมก็เอาไว้รวมๆกันเพราะว่ามันมีนะบางกรณีอย่างคนเนี่ยเวลากินยาหลายๆขนาดเข้าไปในยาแก้ไข้เนี่ยมันทำให้เพี้ยนสติฟั่นเฟือนได้บางทีไม่รู้หรอกว่าทำอะไรไปอันนี้มีนะครับเพราะว่าเพื่อนผมก็เคยกินยาหลายๆชิ้นแล้วก็เพี้ยนไปเลยไม่รู้ใครเป็นใคร ภิกษุผู้กระสับกระส่ายเพราะเวทนาอันนี้ผมอาจจะเป็นไปได้ว่าเคยเห็นไหมที่มีข่าวลงว่า ภิกษุเนี่ยกลับ ไปดูแลแม่ที่ป่วยชราเดินไม่ได้กินข้าวไม่ได้ต้องคลานไปพระเนี่ยก็ต้องอุ้มแม่ไปอะไรเนี่ยทั้งแม่เป็นเพศหญิงอันนี้คือ ก็คือว่าโอเคเป็นแม่ของตัวเองแล้วไม่มีใครดูแล จะต้องอุ้มแม่ไปอาบน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้อะไรพวกนี้นะครับก็คือเนี่ยกระสับกระส่ายเพราะเวทนาดังนั้น ในส่วนของผมเนี่ยผมสรุปดังนี้กรณีของปู่แสงเนี่ยนะครับไม่ได้อาบัติไม่ได้เป็นไปตามที่ ไอ้พวกหมอปลามือปราบสัมภเวสีหรือว่าตัวเองจะเป็นสัมภเวสีก็ไม่รู้นะครับที่เข้าไปทำให้ เกิดภาพที่ ปรากฏตามสื่อนะครับอันนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมเห็นตามนี้แหละ แต่ท่านจะเห็นไม่เห็นตามผมก็ไม่เป็นไรแต่ผมว่าคือผมนำหลักเนี่ย มาให้เพื่อนๆฟังว่ามันมีหลักพระธรรมวินัยนะไม่งั้นทุกคนก็เดาสุ่มสี่สุ่มห้าเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนโดยไม่มีหลักเลยนะครับการเรียนปริญญาเอกเนี่ยสอนให้คนเราเนี่ยมันต้องมีหลักคิดนะครับไม่ใช่ มโนไปเรื่อยนะครับสวัสดีครับ